สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันสองวันนี้นะครับมาว่ากันด้วยเรื่องที่ ผมคิดว่าหลายคน ยังอยู่ในความสนใจนะฮะ นั่นคือเรื่อง ฐานทัพ ของสหรัฐอเมริกา ในประเทศไทย เริ่มกันอย่างนี้เลยแล้วกันครับว่า ในวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะฮะให้ดู จากเนื้อหาข่าวนะครับนี่แล้วเดี๋ยวมีภาพให้ดูด้วยใน หน้าจอเนี่ยนะฮะ หลังจากที่มีกระแสนะครับ ที่นำโดยบรรดา เซเลบส้ม หรือว่าด้อมส้มทั้งหลายเนี่ยออกมาแซะออกมากระแนะกระแหน เรื่อง อเมริกาจะมาตั้งฐานทัพในประเทศไทย นะฮะ ปรากฏว่าวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมานั้นเนี่ย Facebook ของสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนั้นเนี่ย ก็ได้โพสต์ข้อความนะครับ ยืนยันว่า สหรัฐอเมริกา ไม่ได้มีฐานทัพใดๆอยู่ในประเทศไทย นะครับ แล้วก็แนบลิงก์คำชี้แจง ไว้ด้วยเนี่ยซึ่ง การโพสต์นี้เนี่ยตามเนื้อหาข่าวระบุว่าสหรัฐนั้นถูกฝ่ายอนุรักษ์นิยม กล่าวหาว่าแทรกแซงการเมืองไทยในช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมา นี่นะฮะ ซึ่งดูจากภาพนะครับที่นำเอามาโพสต์นั้นเนี่ย ก็ จะอ่าน นะครับได้ว่าเป็นคำว่าฐานทัพนะฮะนี่ แต่ คำที่เขาเอามาเรียงกันนั้นเนี่ยนะฮะ ถ้าดูเนี่ย ก็จะขยายในรายละเอียดนะครับ ก็จะอ่านนะฮะได้ว่านะฮะอเมริกาสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีฐานทัพใดๆนะฮะ อยู่ในประเทศไทย นี่ หรือเอาตรงๆนะครับก็คือเขาเอาคำที่เขียนว่าสหรัฐไม่ได้มีฐานทัพในไทยนะฮะมาเขียนเรียงต่อกัน นะฮะ คือเขียนตัวเล็กๆอ่ะ แล้วมาต่อกันจนกลายเป็นคำว่าฐานทัพ ตัวใหญ่ เนี่ยเป็นการเหมือนกับเล่น มุกอ่ะนะฮะ เป็นการเล่นเทคนิคนะฮะของการโพสต์นะฮะ โดยที่เขียนคำภาพใหญ่เนี่ยนะฮะที่เห็นเนี่ยก็บอกว่า คำว่าฐานทัพ แต่ตัวเล็กที่ไปดูรายละเอียดก็บอกว่าสหรัฐไม่ได้มีฐานทัพในไทยเนี่ยเอามาเรียงต่อกันนะฮะแบบนี้เนี่ย ก็ กลายเป็นข่าวนะครับบรรดาสื่อที่เชียร์นะฮะชอบกินส้มอยู่ก็เอาไปโหมประโคมกันมากมาย นะฮะ ก็เหมือนกับจะเป็นการยืนยัน อย่างเป็นทางการ นะครับจากสหรัฐอเมริกาจากสถานทูตนะฮะจากหน่วยงานซึ่งเป็นทางการของสหรัฐอเมริกาเองว่าสหรัฐนั้นไม่ได้มีฐานทัพใดๆอยู่ในประเทศไทย นะฮะประเด็นคือมันจริงหรือไม่ คำตอบที่มีคือจริงครึ่งไม่จริงครึ่ง เป็นยังไงไปดูกันครับ ถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าจริงครึ่งไม่จริงครึ่งนะครับในกรณีที่สถานทูตสหรัฐอเมริกานั้นออกมายืนยันว่าสหรัฐไม่ได้มีฐานทัพใดๆอยู่ในประเทศไทยประเด็นคือมันไม่ได้อยู่ที่เขา นะฮะออกมา ยืนยันและสื่อออกมาตีเป็นประเด็นข่าวนะครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่วิธีการนำเสนอของเขานะฮะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับเขาเอาคำว่าสหรัฐไม่ได้มีฐานทัพในไทยเนี่ยมาเรียงเขียนใหม่นะฮะ แล้วภาพใหญ่ที่ได้ออกมานั้นเนี่ย เป็นคำว่าฐานทัพ นะฮะ ซึ่งแปลว่าอะไรไอ้ตรงนี้น่าสนใจ เพราะถ้าเขาแถลงการออกมา เป็นเหมือนกับกิจจลักษณะเขาก็ปฏิเสธได้นะครับว่าฐานทัพนะฮะหรือว่าที่ภาษาอังกฤษก็คือ military base นั้นเนี่ย สหรัฐอเมริกาไม่ ได้มีอยู่ในประเทศไทยนะฮะ ไม่จำเป็นต้องมาทำเป็นลูกเล่น อะไรอย่างไรแบบนี้แต่จริงๆไอ้ที่ทำลูกเล่นแบบนี้มันก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่า ทางสหรัฐอเมริกาเองนั้นเนี่ยนะ ก็รู้ดี นะว่าตัวเองนั้นเนี่ย มีฐานทัพอยู่ในประเทศไทยหรือไม่เป็นลักษณะไหนแบบไหนประการใด นะฮะถึงไม่กล้าหรือว่าถึงไม่ได้แสดงออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า absolutely ไม่มีนะ แต่ต้องมาใช้วิธีลูกเล่นแบบนี้ นะฮะ ถามว่าทำไมเอาข้อมูลอะไรมายืนยัน นะฮะว่า ตกลงแล้วเนี่ย ที่ สถานทูตอเมริกาบอกว่าสหรัฐไม่ได้มีฐานทัพใดๆอยู่ในประเทศไทยนั้นเนี่ยจะบอกว่าจริงครึ่ง ก็ถูกจะบอกว่าไม่จริงครึ่งก็ถูกเอานะฮะ ไปดูกันที่ข้อเขียนนะครับเนี่ยของคุณกรกิจนะฮะ ดิษฐาน ที่ได้ออกมาก่อนหน้าที่ สถานทูตอเมริกาจะออกมาโพสต์ Facebook นะครับเนี่ย อันนี้สำคัญท่านผู้ชมนะฮะ คุณกรกิจบอกแบบนี้นะครับบอกว่าเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับนะฮะ เรื่อง สหรัฐอเมริกากับเรื่องทหารไทยกองทัพไทยนั้นเนี่ย มัน ไม่ใช่เรื่องที่จะมาว่ากันแบบ สั้นๆง่ายๆ ประเภท สามบรรทัดหรือโพสต์เดียวจบ นะเพราะมันเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์การเมืองไทยในยุคสมัยใหม่แบบแยกกันไม่ได้ แถมเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็นเรื่องจุดเป็นจุดตาย ของประเทศไทย นะฮะ ทั้งในสมัยนั้นและก็อาจจะเป็นในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนี่ ทีนี้เนี่ยนะฮะ เวลาบอกว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยกับ ไทยนั้นเนี่ยสหรัฐมาตั้งฐานทัพอยู่ในไทย หรือไม่ประการใดนั้นเนี่ย คุณกรกิจบอกว่าต้องเข้าใจก่อนนะว่า สหรัฐกับกองทัพไทยนั้นเนี่ย ที่ผ่านมานั้นมีความสัมพันธ์อันดีกันมาเป็นเวลาช้านานแล้วนะครับ ก็เหมือนกับที่เรา เคยเอาคลิปเรื่องซีโต้ มาพูดนะฮะ ในสัปดาห์ที่แล้วท่านผู้ชมลองไปค้นย้อนหลังดูได้นะครับสหรัฐอเมริกานั้นอ้างสนธิสัญญา นะฮะ ว่าด้วยการ ป้องกันปกป้องอาเซียนนะครับเนี่ยแล้วก็ ดำเนินการร่วมไม้ร่วมมืออย่างดิบอย่างดีกับสมัยที่ตอนนั้นเนี่ย รัฐบาลนั้นมาจากเผด็จการ ทหาร สืบเนื่องต่อเนื่องกันมาช้านานหลายยุคหลายสมัยตั้งแต่จอมพลป.จอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอม นะฮะ ก็ผมก็ย้ำนะฮะว่าตอนนั้นไม่เห็น กระดากปากไม่เห็นอายเลย จับไม้จับมือกับเผด็จการเนี่ยนะ นี่ทีนี้กองทัพไทยกับสหรัฐมีความสัมพันธ์อันดีกันมาช้านานแล้วเนี่ยคุณกรกิจบอกว่าต้องทราบไว้แบบนี้นะครับเนี่ยว่าในไทยนั้นมีฐานทัพสหรัฐอยู่แล้วอ้าว เฮ้ย ก็สถานทูตก็เพิ่งบอกหยกๆว่าไม่มี ทำไม คุณกรกิจถึงบอกว่า ไทยนั้นมีฐานทัพสหรัฐอยู่แล้วล่ะ แถมไม่แค่บอกแค่นั้นนะครับไม่ได้บอกแค่นั้นนะครับท่านผู้ชมคุณกรกิจยังบอกด้วยซ้ำว่าเฮ้ยไม่ได้หมายถึงฐานทัพเดิมในสมัยสงครามเย็นด้วยนะไอ้ประเภทที่เคยมาตั้งแล้วสะบัดตูดหนีออกไปแล้วเนี่ยนะฮะทิ้งข้าวผัดอเมริกันไว้ให้เราเป็นมรดกเนี่ย เฮ้ยข้าวผัดอเมริกันเนี่ยมันเป็นอาหารไทยนะคุณรู้ใช่ไหมที่มาที่ไป ไปหาซื้อไปหากินที่อเมริกาไม่มีนะฮะ มันทำจากอะไรรู้ไหม มันทำจากอาหารฝรั่งเนี่ย GI มักง่ายอยากกินอาหารไงไอ้คนข้าวผัดคนไทยก็ผัดข้าวแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรเหลือๆเนี่ย มันจะร้านมันจะแบบไม่มีของแล้วไงมีอะไรเหลือๆก็เอามาผัดรวมๆกันใส่เข้าไปเฮ้ยมันอร่อยเว้ยออกมา ก็เลยกลายเป็นข้าวผัดอเมริกัน นะฮะ ก็แปลกดีนะบ้านเรามีทั้งข้าวผัดอเมริกันซึ่งอเมริกัน ที่ประเทศอเมริกันเองไม่มีแล้วก็มีทั้งขนมจีน <laughs> ที่ประเทศจีนเองก็ไม่มี <laughs> สนุกแล้วฮะบ้านประเทศไทยเนี่ยมีอะไรแปลกๆเยอะนะอ้าวกลับมาต่อเรื่องของเรานะครับคุณกรกิจบอกว่าไทยมีฐานทัพสหรัฐอยู่แล้วและไม่ได้หมายถึงฐานทัพเดิมสมัยสงครามเย็นด้วยอ้าว ก็มันขัดแย้งกับที่สถานทูตอเมริกาก็เพิ่งบอกนี่แต่คุณกรกิจบอกแบบนี้ครับ คำว่าฐานทัพในที่นี้เนี่ยนะฮะ ให้ ต้องบอกว่าเป็นฐานทัพในเครื่องหมายคำพูดนะครับนี่ท่านผู้ชมต้องดูท่าผมด้วยนะนี่ต้องทำแบบนี้นะครับเนี่ย นะฮะ ในเครื่องหมายคำพูดนะครับเนี่ยเรา ฐานทัพในเครื่องหมายคำพูดนั้นเนี่ย อ้าวตอนนี้ตั้งอยู่ที่ไหนบ้าง ก็เห็นอยู่ทนโทษนะฮะ ก็เรียกกับภาษาอังกฤษก็เรียก in the plain sight เลยก็คือสนามบินอู่ตะเภานั่นแหละครับ นะในส่วนของกองทัพเรือ อู่ตะเภา Royal Thai Navy Airfield นี่ สหรัฐเนี่ย ได้เช่าสถานที่ต่อจากผู้รับเหมาเอกชน อ้าวนี่นะครับ สถานทูตสหรัฐอเมริกาจะออกมาชี้แจงอะไรยังไงก็ว่าไปนะฮะแต่นี่ข้อมูลของคุณกรกิจบอกแบบนี้นะครับกองทัพสหรัฐเช่าสถานที่ต่อจากผู้รับเหมาเอกชนเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเปิดเว็บไซต์ที่ชื่อ Politico นะฮะผมอ่านแล้วดูมันเป็นภาษาพระไปหน่อยนะ <laughs> Politico ดีกว่าไหม นะฮะ Politico เนี่ยมันจะใกล้ๆไปบวชแล้ว นะ ถ้า Politico เนี่ยโอเคอันนี้ดูเป็นการเมืองหน่อยรายงานไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ปี 2015 ฮะเฮ้ย 2015 ก็เพิ่งไม่นานนี้นะไม่ใช่แบบใช่ไหมคือไม่ใช่ยุคกาโน้นนะ รายงานไว้แบบไหนครับรายงานไว้แบบนี้นะฮะคุณกรกิจเนี่ยผมอ่านตามที่แกเขียนเลยนะฮะเพนตากอนวงเล็บกระทรวงกลาโหมสหรัฐเช่าพื้นที่ฐานทัพอู่ตะเภาจากผู้รับเหมาทำให้เจ้าหน้าที่สหรัฐ และไทยเนี่ยยืนกรานว่าไม่มีฐานทัพในเครื่องหมายคำพูดนะครับของสหรัฐ และไม่มีข้อตกลงอ้างอิงระหว่างรัฐบาล นี่ เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นะฮะ ฐานทัพแห่งนี้เป็นศูนย์กลางการขนส่งที่สำคัญสำหรับสงครามอิรักและอัฟกานิสถานนี่แถมไม่พอนะครับท่านผู้ชมมีอ้างอิงให้ด้วยนะ ไม่ได้พูดลอยๆนะครับ อ้างอิงมาจากบทความใน Politico ที่ชื่อว่า Where in the World is the U.S. Military เขียนโดยนายเดวิดไว ในปี 2015 นี่ นะฮะอ้าว ทิ้งไว้ ตรงนี้ก่อน นะฮะ แล้วเดี๋ยว ได้สูดหายใจเข้าสูดหายใจออก นะฮะแล้วไปต่อกัน ประเด็นก็คือว่า คือบอกว่ามีเวลามีฐานทัพเนี่ยอย่าไปให้นึกว่ามันต้องมาแบบนะฮะ military base นี่และใน military base นั้นเนี่ยโอ้โหมันเหมือนในหนังแหมนะฮะ มีนู่นนี่นั่นต่างๆก่ายกองอะไรยังไงมากมายไม่ใช่นะฮะ คือมันเป็นฐานทัพที่ มีอยู่แต่ สามารถบอกได้เหมือนกันว่าไม่มีอยู่ งงไหม เข้าใจไหม นะฮะ ก็ถ้าตามข้อมูลของคุณเดวิดไวเนี่ยก็คือว่าเนี่ยเพนตากอนได้มาเช่าฐานทัพได้เช่าพื้นที่ฐานทัพอู่ตะเภาอ่ะนะฮะนี่แล้วก็ใช้เป็นศูนย์กลางในการขนส่งที่สำคัญ ในช่วงทำสงครามอิรักกับทำสงครามในอัฟกานิสถานนะฮะ ซึ่งก็เพิ่งเกิดขึ้นนะฮะ แบบว่าเอา ฝุ่นควันยังไม่ทันจางอ่ะเนี่ยซึ่ง การมามีนะครับพื้นที่ในลักษณะนี้อยู่ในประเทศไทยนั้นเนี่ยสามารถที่จะทำให้ทั้งไทยและอเมริกาบอกได้ว่าไม่มีฐานทัพของสหรัฐอยู่ นะฮะและไม่มีข้อตกลงอ้างอิงใดๆ อย่างเป็นทางการระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลนะฮะซึ่งแปลว่าที่สถานทูตอเมริกาพูดนั้นถูกไหมก็ถูกก็ไม่มีจริงๆ ไปดูเปิดข้อมูลรัฐบาลดูก็ไม่มี เปิดข้อตกลงไม่มีนะฮะแต่ นะฮะแปลว่าอเมริกาไม่ได้มีพื้นที่หรือไม่ได้มีฐานทัพอยู่ในไทยไหมในเครื่องหมายไอ้ฐานทัพในเครื่องหมายคำพูดแบบนี้นะ ไม่ใช่ถูกไหม ก็นี่ไงเนี่ยยกเว้นว่าเดวิดไวแกมั่วเท่านั้นเองอะแต่ผมถือว่าระดับนี้แล้วไม่มั่วหรอก ถูกไหม เอาเท่านั้นยังไม่พอครับเดวิดไวนี่คนแรกนะ อีกคนหนึ่งชื่ออาร์ดีเคปแลน เนี่ยอาร์ดีเคปแลนเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกิจการระหว่างประเทศเป็นชาวอเมริกานะครับเนี่ย บอกด้วยซ้ำว่าในช่วงพีคๆนะครับมีเครื่องบินบินมาที่นี่เนี่ยนะฮะที่อู่ตะเภาเนี่ย800 ลำต่อปีนะ แถมยังระบุชื่อผู้รับเหมาที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐเช่าสถานที่อู่ตะเภาไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม อ้าว นี่ ไปกันอีกเรื่องนึงเลยถูกไหม นี่อ่ะ มีอ้างอิงด้วยนะครับอ้างอิงจากเดวิดไวเหมือนกัน List of U.S. Military Base Abroad นะฮะ1776 ถึง 2021 อ้างจาก R.D. เคปลันเนี่ย อันนี้ตีพิมพ์ 2021 เลยนะ 2021 ก็ 2 ปีที่แล้วนี่เอง นี่นะฮะช่วงพีคๆเนี่ยสงครามอัฟกานิสถานเนี่ยมีเครื่องบินอเมริกาเนี่ยนะฮะ ที่ บินไปปฏิบัติการในสงครามอัฟกานิสถานเนี่ยนะฮะ บินมาที่ประเทศไทยเนี่ยนะใช้อู่ตะเภาเนี่ย เป็นฐานที่มั่นเนี่ย800 ลำต่อปีนะแถมยังมีการ เปิดชื่อผู้รับเหมาด้วยว่าใครเอ่ยใครกันหนอ นะครับที่กระทรวงกลาโหมของอเมริกาหรือเพนตากอนนั้นเนี่ยนะครับมาเช่าสนามบินอู่ตะเภา แต่คุณกรกิจไม่ได้ เอ่ยชื่อมาไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวไปดูในบทความนี้ท่านผู้ชมก็จดชื่อไว้แล้วกันนะฮะ ชื่อบทความคือ List of U.S. Military Base Abroad 1776 ถึง 2021 นะตีพิมพ์ปี 2021 นี่ในนั้นก็จะเขียนไว้แล้วครับนะว่าผู้รับเหมาคนนั้นนะหรือบริษัทที่รับเหมาเนี่ยชื่ออะไรนะ นี่แห่งแรกนะ นี่แค่ที่แรกนะอู่ตะเภานะ มีอีกครับท่านผู้ชม ที่ที่สอง ฐานทัพเรือ สัตหีบ ถูกใช้ในการขนส่งทางทหารสำหรับกองทัพสหรัฐเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการในอิรักและอัฟกานิสถานอ้างจากอาร์ดีเคปแลนใน อ้างอิงที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เหมือนกัน นะฮะ ซึ่ง ทั้งเคปแลนนะครับซึ่งเป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างระหว่างประเทศ เป็นคนอเมริกันเองนะ กับเดวิดไวคนนี้เนี่ย คนนี้เป็นนักวิชาการนะฮะเดวิดไวเนี่ยนะ เป็นศาสตราจารย์ภาควิชามนุษยวิทยา อยู่ที่ American University แต่งหนังสือนะครับเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องฐานทัพสหรัฐมีชื่อเรื่องว่า Base Nation How U.S. Military Base Abroad Harm American and the world นี่แปลเป็นภาษาไทยก็คือว่า ฐานทัพของสหรัฐอเมริกาที่ตั้งอยู่ต่างประเทศนั้นเนี่ยทำร้ายอเมริกาและโลกอย่างไร นะฮะ และเดวิดไวยังเป็นผู้ทำฐานข้อมูลเรื่องฐานทัพสหรัฐอเมริกา อีกด้วยนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ ก็สรุปง่ายๆแล้วครับเนี่ยจากข้อมูลของเดวิดนะฮะ ไวแล้วก็ RD เคปแลนเนี่ยนะฮะ เขาก็บอกไว้แบบนี้ครับว่า สถานะฐานทัพ ของสหรัฐอเมริกาในไทยเนี่ยนะฮะ มันเป็นแบบนี้ 1 ก็คือ สนามบินอู่ตะเภา สถานะคือ Lily Pad หรือ Cooperative Security Location ตัวย่อก็คือ CSL แปลเป็นภาษา ชาวบ้าน ก็คือ สิ่งอำนวยความสะดวกที่ใช้สำหรับการฝึกอบรม ในระดับภูมิภาคในการต่อต้านการก่อการร้าย และการขัดขวางการค้ายาเสพติด และยังช่วยให้เข้าถึงพื้นที่ทวีปได้ในกรณีฉุกเฉิน นี่ เว็บไซต์ของกองบัญชาการภาคพื้นยุโรปของกองทัพสหรัฐอเมริกาอธิบายคำว่า CSL หรือ Cooperative Security Location เนี่ย นะฮะว่า CSL นั้นเป็นสถานที่ของประเทศเจ้าภาพที่มีบุคลากรประจำการของสหรัฐอเมริกาอยู่น้อยหรือไม่มีเลย ซึ่งอาจประกอบไปด้วยอุปกรณ์ และหรือการจัดการด้านโลจิสติก และให้บริการสำหรับกิจกรรมความร่วมมือด้านความปลอดภัยและการเข้าถึงในกรณี ฉุกเฉินอันนี้ที่อู่ตะเภานะครับ คือเขามีอยู่แต่เขาไม่จำเป็นต้องเอาคนเข้ามานี่เห็นไหมไอ้ location ก็คือนะฮะ สถานที่ ปฏิบัติการร่วมด้านความมั่นคงเนี่ยแปลเป็นไทยก็น่าจะแบบนี้นะ CSL เนี่ย ไม่จำเป็นต้องมามีบุคลากรประจำการอยู่ไม่จำเป็นต้องมีทหารของอเมริกามาอยู่ที่นี่แบบในญี่ปุ่น แบบในฟิลิปปินส์ นะฮะแต่มีอุปกรณ์เอาไว้ นะฮะหรือมีการตระเตรียมการด้านโลจิสติกเอาไว้ และพร้อมที่จะนะครับเนี่ย access หรือเข้าถึงได้ในกรณีฉุกเฉิน นี่ที่อู่ตะเภานะ ต่อมาคือที่ฐานทัพเรือสัตหีบครับท่านผู้ชม สถานะที่ถูกระบุเอาไว้นะครับโดย Y กับเคปแลนด์ก็คือเป็น unconfirmed base หรือยืนยันไม่ได้ นะครับเนี่ย เขาบอกว่าที่อู่ตะเภากับที่สัตหีบเนี่ยถ้าไปดูแผนที่ก็จะปรากฏ คล้ายๆการระบุสถานะเอาไว้ว่าเป็น unconfirmed base อีกที่หนึ่งที่ใกล้ๆกันก็คือที่ฐานทัพเรือเรียมของกัมพูชา นะฮะเมื่อก่อนก็อยู่ในสถานะเดียวกันก็คือ unconfirmed base แต่ตอนนี้ confirm ไปแล้วคือจีน confirm ไปแล้ว นะฮะเสร็จจีนไปแล้วนะครับ นี่ คุณกรกฤตบอกว่าข้อมูลเหล่านี้อัปเดตเมื่อปี 2021 ไม่ยืนยันว่าถูกต้องหรือไม่ แต่ถ้าเป็นจริง เท่ากับสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างทางทหารระหว่างไทยกับอเมริกาว่าแนบแน่นมากๆและที่ต้องทำท่าเนี่ยนะอยู่ในเครื่องหมายคำพูดเนี่ยกับคำว่าฐานทัพ military base เนี่ยเพราะคำคำนี้เนี่ยมีระดับขั้นของมันเหมือนกัน นะฮะแต่แหล่งข้อมูลที่อ้างมาล้วนใช้คำว่า military base เช่นที่อู่ตะเภามีสถานะเป็น lily pad นะฮะหรือเป็นฐาน หรือเป็นสำนักงานหรือเป็นหน่วยงานที่มีเจ้าหน้าที่ประจำการเนี่ยไม่เกิน 200 นายแต่ก็ยังถูกเรียกว่าเป็น military base ด้วย นี่ ซึ่งอันนี้นะครับเป็นข้อเขียนที่คุณกรกฤตได้เขียนให้เห็นในเบื้องต้นนะครับว่าที่เอาเรื่องนี้มานำเสนอนั้นเนี่ย เพื่อที่จะได้ให้เข้าใจตรงกันว่าการตั้งฐานทัพ สหรัฐในไทยนั้นเนี่ยมีสถานะพิเศษ นะฮะ มันไม่ใช่เหมือนฐานทัพ ในญี่ปุ่น หรือฐานทัพในฟิลิปปินส์ นะครับ นี่อย่างที่ว่ามาเนี่ยแหละมันมีลักษณะเป็น ฐานทัพ นะครับในเครื่องหมายคำพูด บางทีก็อาจจะบอกว่าเป็นนะฮะ Cooperative Security Location หรือเป็น Unconfirmed Base เนี่ย ที่ไม่จำเป็นจะต้องมี บุคลากรของอเมริกานั้นมาประจำการอยู่อย่างถาวรแถมนะฮะไม่มีการตกลงอ้างอิงกันระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาล และ นะฮะ สามารถทำให้ทั้งไทยและอเมริกานั้น สามารถพูดได้ว่า ไม่มีฐานทัพอยู่นะ ฮะรัฐบาลไทยก็บอกได้กองทัพไทยก็บอกได้อเมริกาไม่มีฐานทัพอเมริกาก็บอกได้ว่าเอ้ยฉันไม่มีฐานทัพในประเทศไทยนะแต่ปรากฏว่าช่วงพีคๆมีเครื่องบินอเมริกา800 ลำ บินมา ใช้อู่ตะเภา ก่อนที่จะบินต่อไป ปฏิบัติการต่อ ไม่ว่าจะเป็นที่อิรักก็ดี หรือจะเป็นที่อัฟกานิสถานก็ดี นะฮะ อันนี้ให้รู้ไว้ครับท่านผู้ชม เรื่องนี้ ไม่จบแค่นี้ไอ้นี่แค่ part one ฮะนะเดี๋ยวนี้ทำหนังไปดูหนังมาหลายเรื่องนะฮะพอหนังยิ่งสนุกคุณไปดูมาแล้วยัง อีหนังอะไรที่มันขับรถเนี่ย Fast Furious เนี่ย หนังกำลังสนุกอ้าวโปรดติดตามตอนต่อไปเฉยเลยไม่จบ ของเราก็เหมือนกัน แหมกำลังได้น้ำได้เนื้อตอนนี้ ผมก็ต้องบอกเหมือนกันครับว่าแหมพอกำลังได้อรรถรสนะฮะโปรดติดตามตอนต่อไปครับนะพรุ่งนี้มาว่ากันต่อนะฮะเพราะมันมีเรื่องที่คุณกรกฤตได้เขียนเอาไว้ เรื่องของฐานทัพอเมริกาที่มันลึกลับซับซ้อนมากกว่านี้ครับแกบอกว่านั่นไม่รวมถึงเรื่องไซต์ลับนะฮะ อีนี้ยิ่งไปกันใหญ่ถูกไหม ไซต์ลับต่างๆเนี่ยนะเอา มาว่ากันต่อพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับ